คำทรงคำสร้อย
คำทรงคำสร้อย
เอ๊ะ คำแรกแฟ้ม
สร้อย แฟมเฟิร์มเฟิร์มแฟมแฟม
แฟ้มเฟิม
คงแฟ้มไม่หรอ
คงแฟ้ม
ถ้าเกิดว่ากูเรียกแฟ้มขึ้นก่อนก็ต้องแบบไปเอาแฟ้มเฟิมมาดิ
อ่ะ
กูไม่เคยเรียกได้ได้แฟมเฟิร์มเนี่ย
อ่ะแต่มึงตอบเมื่อกี้ว่าอะไร
แฟมเฟิร์ม
เอ้าไอ้เหี้ยตอบตามกูเลย
คำที่สองถั่ว ถั่วถั่ว
ถั่วต้ม เฮ้ยไม่ใช่ถั่วถั่วเธอถั่วถั่วเธอถั่ว
ถั่วถั่ว
ถั่วเธอ
เธอ
ผงถั่วไม่หรอ
ถั่วเธอ กินทงกินถั่วเออกินถั่วกินเธออะไรวะ
ไปเอาไปเอาถั่วเธอมาสิ
คำที่สามสมอง
สมองสมอง
สมองสมอง
เออต่อมาคำที่สี่แก้ว
อ่า แก้วเกิล
แก้วเกิล
เออ
เออ มันต้องอย่างนี้ดิ
เออ
คำที่ห้าโทรศัพท์
โทรส่ง
โทรศัพท์โทรศัพท์
เออ
โทรศัพท์ โอเค
ต่อมาคำที่หกหิมะ
หิมงหิมะ
ฮิโมฮิมะ
เอ
เฮ้ยมันมีหีอื่นแบบว่าหี
เออ
จะมี
มีหีอื่น
หิโมะเปล่าหิโมะหิมะ
ไอหิมงหิมะ
โอ้ยอีโมอีโมอีโมดูไม่ดีเลย
เออ
โอเคคำที่เจ็ดสีแดง
สีดงสีแดง
สีดงสีแดง
เอ้ยมันไม่ยากหรือว่าเหมือนจะยากแค่ยากเอ้ยเหมือนจะยากแค่อันแรก
ดงแดง
กูอยากตรงนี้แหละ
เหมือนจะยากแค่อันแรก
ยาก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 มีใครพูดแบบไหนบ้าง
เราคอมเมนต์บอกหน่อยเออ
เออ
แล้วเราคอมเมนต์คอมเมนต์ดู
เออ